สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปาพามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ มาเข้าสวนค่ะ วันนี้พามาแบ่งปันต้นนี้นะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าออมเพชรนั่นเองนะคะ ออมเพชรเนี่ยนะคะ เป็นไม้ในตระกูลเงินไหลมานะคะ เพื่อนๆ ไอ้เจ้าตัวออมเพชรเนี่ยนะคะ เราสามารถปลูกในกระถางเล็กๆก็ได้นะคะ เราวางตั้งโต๊ะได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราปลูกในกระถางเล็กๆนี่นะคะ ใบขนาดใบเขาก็จะเล็กนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูจาก2กระถางนี้นะคะ กระถางนี้เดิมทีเดียวปลาปลูกลงกระถาง ปลาย้ายมาจากกระถางเล็กๆนะคะ กระถาง 2-3 นิ้วนะคะ ซึ่งใบเขาก็จะแคระ ใบจะแคระใบจะเล็กมากๆเลยนะคะ แล้วทีนี้มาดูต้นทางนี้บ้างนะคะ ต้นทางนี้นะเพื่อนๆ ปลาปลูกลงกระถางไซส์เล็กกว่ากระถางนี้ก็จริงนะคะ แต่ว่าปาเอาลงกระถางนี้แล้วก็จับขึ้นหลักแบบนี้นานมากแล้วนะคะ กระถางนี้ปาเพิ่งจะย้ายลงมานะเพื่อนๆ แล้วทีนี้พอดูความเปลี่ยนแปลงสิคะ ถ้าเราเอามาจับขึ้นหลักแบบนี้ พอเวลาเขาค่อยๆยึดเกาะหลักขึ้นไปเนี่ยนะคะ ใบเขาใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น ในเรื่องของขนาดเนี่ยก็แล้วแต่เราเนาะว่าเราจะชอบไซส์มินิหรือว่าจะให้เขาใหญ่ขึ้นไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวปาจะขยับกล้องให้ดูใกล้ๆว่า ลักษณะต้นเขาเป็นยังไงนะคะ ลักษณะต้นจะเป็นเลื้อยขึ้นมานะคะ ก็เหมือนเงินไหลมานั่นแหละค่ะ เขาไม้กลุ่มเดียวกันเนาะนี่นะคะ พอเลื้อยขึ้นมาตามข้อเนี่ยเขาก็จะมีรากอากาศแตกออกมาตามข้อตาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะ นี่นะคะ แบบนี้เลย แล้วตรงโคนเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นรากอากาศเต็มเลยเนาะ ตรงโคนเนี่ยเขาก็สามารถแตกต้นขึ้นมาได้อีกนะคะ อย่างเนี้ย อย่างนี้คือ1ต้น นี่คืออีกต้นหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเขาก็แตกของเขาเองนะเพื่อนๆนะ แล้วพอค่อยๆขึ้นไปเนี่ย รากอากาศเขาอ่ะจะค่อยๆยึดเกาะหลักของเราไปเองนะคะ แล้ว ปักชำยังไง ขยายพันธุ์ยังไงนะคะ ขยายพันธุ์ก็ไม่ยากเลยนะพวกเนี้ย เนี่ย อย่างนี้นะคะ เราเห็นรากอากาศแบบนี้ใช่ไหม เราสามารถตัดลงมาตรงกลางข้อนะคะเพื่อนๆ ตัดกลางข้อค่ะ แล้วก็มีรากติดอย่างนี้ไปใช่ไหมคะ ก็เอาไปชำน้ำทิ้งไว้ได้เลย หรือว่าจะปลูกชำในดินเลยก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้เราสามารถเลี้ยงน้ำชำแบบ ปลูกในน้ำก็ได้ ปลูกในดินก็ได้นะคะ ลักษณะใบของออมเพชรเนี่ย ตัวนี้เป็นเขาจะมีพันธุ์ใบกลมด้วยนะคะ แต่ว่าที่บ้านป่าไม่มีนะ ใบกลมอ่ะ พันธุ์ใบกลมมันก็คือใบมันจะปุ้มๆออกแบบกลมๆกว่า มันจะไม่ยาวแหลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนราคาเนี่ย ราคาใบกลมจะแพงกว่าตัวนี้พอสมควรเลยนะคะ มาดูที่ใบนะคะ ดูใกล้ๆ ตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นสีออกครีมๆ เขียวครีมๆนะคะ แล้วก็ ผิวหน้าใบอ่ะจะเป็นเขียวเหมือนเขียวกำมะหยี่เลยนะคะ สัมผัสลื่นนะคะเพื่อนๆคะ หลังใบเป็นเขียวอ่อนล้วนๆเลยนะคะ ก้านใบอะไรก็เป็นสีเขียวนะคะ วิธีการดูแลนะคะ การดูแลก็รดน้ำอย่างน้อยวันละ1ครั้ง และถ้าหน้าฝนฝนตกประจำเนี่ยนะคะ ก็ไม่ต้องรดเลยก็ได้นะคะ วางในที่แดดรำไรใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ที่มีความชื้นค่อนข้างสูง ตรงที่โดนแดดจัดอากาศแห้งลมโกรกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบนะคะ ถ้าแดดจัดใบก็จะไหม้นั่นเองนะคะ ส่วนใบเวลาต่อไปเนี่ยไปนานๆเนี่ยใบมันมีแบบว่าขอบใบเหลืองบ้างแล้วเนี่ยมันคือใบเก่านะเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่สวยก็ตัดทิ้งไปนะคะ เท่านี้เองวิธีการเลี้ยงนะคะ จริงๆไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยก็ได้ เพราะว่าเป็นไม้ที่โตเร็วเลี้ยงง่ายนะ แต่ถ้าใครจะใส่ปุ๋ยก็เป็นใส่ปุ๋ยสูตรเสมอสูตร 16 16 16 ก็ได้เหมือนกันค่ะ จะเป็น ปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสก็ได้นะคะ ค่ะ หรือจะเป็นสายชีวภาพก็ปุ๋ยคอกมูลวัวแห้งทั่วๆไปเลยนะคะ หรือจะลดน้ำหมักชีวภาพก็ได้เช่นกัน ค่ะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคนรักต้นไม้แบบเรานะคะ สวัสดีค่ะ